ก็ตอนนี้เกาะเต่าเนี่ยครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดำน้ำที่มีชื่อเสียงระดับโลกอะครับคราวนี้ ที่เกาะเต่าเนี่ยมันมีคนขึ้นไปค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับหรือคนในพื้นที่จากทั้งในและต่างประเทศนะครับมันทำให้มันมีปัญหาเรื่องขยะ นะครับเราก็พบว่าปัญหาขยะหนึ่งที่สำคัญเนี่ยครับคือคือขยะที่เกิดจากการบริโภคเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นเบียร์หรือน้ำดื่มหรือแอลกอฮอล์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนนี้ตอนนี้เราเราก็พยายามทำงานร่วมกับพื้นที่เพื่อเสร็จเป้าหมายว่าเราจะลดปริมาณขยะบนเกาะได้ยังไงเพราะว่าบนเกาะเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่ว่ามันขนถ่ายออกมาจัดการยากเพราะว่ามันจะมีต้นทุนสูงมากในการที่จะเอามาจัดการข้างนอกถึงแม้ว่า พัสดุบางอย่างหรือแพคเกจจิ้งบางอย่างเนี่ยมันจะสามารถรีไซเคิลได้ก็จริงนะครับแต่ด้วยความที่การขนส่งเนี่ยมันมีราคามันยากมันมีต้นทุนสูงในแผนจัดการขยะพลาสติกเนี่ยครับหรือแผนจัดการขยะของประเทศเนี่ยเราถึงได้ให้ความสำคัญกับการจัดการตั้งแต่ขั้นการผลิตรวมถึงการเลือกในการบริโภคเราก็เอาโมเดลตัวนี้ครับมาทำงานกับทางเทศบาลตำบลเกาะเต่านะครับจังหวัดรวมถึงชมรมรักเกาะเต่าว่าโอเคถ้าเกิดจากข้อมูลของเกาะเนี่ยมีการกิน แอลกอฮอล์เบียร์แล้วกันนะฮะเยอะนะครับคราวนี้แล้วมันเป็นขวดแก้วถ้าค่อนข้างเยอะแล้วมันจัดการค่อนข้างลำบาก ทำยังไงนะครับที่เราจะเปลี่ยนนะครับจากขวดแก้วซึ่งจัดการยากเนี่ยมาเป็นขวดเบียร์อลูมิเนียมซึ่งมันมีทางเลือกอยู่แล้วนะครับที่สามารถจัดการได้ง่ายขึ้นทั้งในเชิงน้ำหนักนะครับที่สามารถบีบอัดได้และสำคัญสุดคือราคาราคาของการรับซื้อ ของที่ใช้แล้วคือขวดที่ใช้แล้วเนี่ยมันสูงกว่าเพราะฉะนั้นมันหมายความว่ามันจะทำให้ไปขยับไอ้กระบวนการในการกระบวนการเก็บของเก่าบนเกาะให้มันมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแล้วก็ขนส่งง่ายนี่ก็เป็นเป็นเป็นแนวคิดนำร่องของของระหว่างทางกรมควบคุมมลพิษกับทางเทศบาลนะครับรวมถึงมูลนิธิ สาม อาร์ ด้วยเพราะว่าพอเราจัดการเรื่องขยะแล้วเนี่ยเราก็คงไม่ได้ทำแค่ตรงขวดพลาสติกอย่างเดียวไอ้ขวดขวดแก้วอย่างเดียวที่มันมีปัญหานะฮะเราก็มองถึงภาพรวมของการทำเกาะเต่าเป็นพื้นที่นำร่องเลยที่เราจะแก้ปัญหาขยะบนเกาะให้ได้จริงๆนะครับซึ่งตอนนี้ขยะบนเกาะจะมีประมาณสักยี่สิบตันต่อวันนะครับเราก็ตั้งเป้ากับทางเทศบาลนะฮะว่าจะลดลงมาให้ได้เหลือแค่ห้าตัน ที่เหลือเนี่ยครับจะลดโดยการออกแบบการเลือก eco design การเลือกผลิตภัณฑ์ นะครับที่เหมาะสมเป็นขยะน้อยเนี่ยอย่างน้อยก็ ก็ห้าตัน นะฮะจะมีการจัดการเรื่องของขยะอาหารบนเกาะนะครับโดยเอาไปเป็นเป็นปุ๋ยนะครับหรือว่า แล้วก็แปรสภาพเนี่ยประมาณห้าตันแล้วที่เหลือก็จะต้องลดให้ได้จากแผนงานการลดใช้ของเราร่วมกับพื้นที่ประมาณห้าตันอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้การจัดการเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ